สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาดูเครื่องฉายหนังโบราณนะคะ ที่ติดอยู่ตรงข้างฝาผนังนั่นก็คือแผ่นฟิล์มนะคะ เครื่องนี้นี่เอ่อ ไม่รู้อายุนะคะ ใครเคยเห็น เครื่องนี้ บอกป้าปุ้มทีนะคะว่า อายุอานามประมาณเท่าไหร่นะคะ ประวัติก็คือว่าเป็นของเจ้าของร้านนะคะ เป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าละมั้ง ปกติเขาจะไปฉายหนังสมัยก่อนเนอะตามงานวัดนะคะ นี่เครื่องก็ดูคลาสสิกมากเลยค่ะ วันก่อนนี้เจ้านายเอาเครื่องใหม่มาลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวที่สองเดี๋ยวป้าปุ้มจะลงให้ดูตามมาทีหลังนะคะ นี่สวยงามนะคะ ไม่แน่ใจว่าสีนี้คือสีดั้งเดิมของเขาหรือเปล่านะคะ ด้านในนี้ก็คือเขาจะใส่หลอดไฟไว้นะคะ ไว้ ใช้แสงไฟในการส่องแผ่นฟิล์มขึ้นฉายตรงหน้าจอนะคะ ไม่แน่ใจว่าผลิตในประเทศไทยหรือเปล่านะคะ สมัยก่อนนู้นเนอะเครื่องแบบนี้เนอะ อาจจะนำเข้ามาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ อ้าวใครมีเครื่องฉายหนังตัวนี้ไว้ที่บ้านเอามาโชว์กันบ้างนะคะ อยากรู้ประวัติเหมือนกันว่าเออ เขาอายุประมาณสักเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ พาไปชมภาพนิ่ง